สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการบ้านในบทที่ สิบสอง นะครับ เป็นการเอางานงานระเบิดช่วงหน้ามาทำลงกระดาษนะครับ มาขั้นแรกก็คือมาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ make จาก assembly นะครับ อืม โอเคนะครับ แล้วก็เลือกกระดาษนะครับ จากนั้นมาที่ about นะครับ เลือกมจพแบบตั้งนะครับ กระดาษ อันนี้ผมสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ถ้าเกิดผู้ใดไม่มีก็ต้องสร้างเองนะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็หยิบชิ้นงานขึ้นมานะครับ ในที่นี้เราจะหยิบ isometric เลยนะครับ ออกมาวางไว้ตรงกลาง อย่างนั้นแหละครับ อืม อ่า แล้วก็ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการระเบิดมันออกมานะครับ โดยมาที่ more property นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาที่ show exploded นะครับ นี่ครับ งานของเราก็จะระเบิดออกมาแล้วครับ ให้เราเอาสเกลแบบหนึ่งต่ออะไรก็ได้นะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งต่อสิบแล้วกันนะครับ ดูตามความสมควรนะครับ อันนี้ จากนั้นให้เราทำการหยิบให้สร้างตาราง บี โอ เอ็ม ขึ้นมานะครับคำสั่งมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ insert table แล้วก็นี่ครับ บี โอ เอ็ม มันย่อมาจาก Bill of Material นะครับ อ่า ชิ้นก็คือชิ้นนี้นะครับ คลิกไปปุ๊บ อ่า ให้เราเลือกตรง part only นะครับ จากนั้นก็ทำการกดติ๊กถูก อ่า นี่ครับ ติ๊กถูกปุ๊บ ตารางก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ อ่า เราไปวาง แต่ตอนนี้มันตารางมันทับกับอันนี้พอดีฉะนั้นอันนี้อาจจะเปลี่ยนอัตราส่วนนะครับ แล้วแต่เราเราจะเปลี่ยนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ดูตามความเหมาะสมนะครับ เนื่องจากอันนี้ตารางค่อนข้างจะใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนขนาดตัวนี้แทนก็มูฟอ่ะ ขั้นต่อไปนะครับ พอเราได้ตารางนี่ครับเสร็จหมดแล้วนะครับ จากนั้นให้เราทำการ อันนี้แล้วแต่ใครหยิบชิ้นงานนะ อันนี้เห็นป่ะครับ รายละเอียดจะมีสกรูมีตารางครบทุกอย่างนะครับ มันจะเป็นตารางของ part ทั้งหมดนะครับ สามารถ move ได้เสมอ อ่ะ แล้วต่อไปเราจะทำการใส่วงกลมนะครับ คือกำหนดหมายเลขให้ที่รูปว่า เออ ตรงนี้หมายเลขเท่าไหร่ ให้เรามาที่ insert เหมือนเดิมนะครับ แล้วมาที่ annotation หรือเราจะมาตรงนี้เลยก็ได้นะครับ นี่ครับ auto balloon นะครับ หรือ insert annotation นะครับ ก็หรือว่า auto balloon นะครับ นี่ครับ อ่า พอกดปุ๊บ แล้วเราก็ใส่นะครับ เลือกเอาว่าจะเอาแบบไหน อันนี้ผมเอาสี่เหลี่ยม แล้วก็ชิ้นงานนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะแสดงให้เรียบร้อยละ หรือจะเอาแบบเป็น top อย่างเดียวก็ได้ มันก็คงดูลำบากนะครับ ทางขวาอย่างเดียว ทางซ้ายอย่างเดียว สี่เหลี่ยม แล้วทำการติ๊กถูกนะครับ เสร็จปุ๊บ จัดรูปแบบให้สวยงาม โอเค เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ผมขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ